ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda Civic สาม door ตัวนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ เครื่อง ดี สิบห้า บี วี Tech น้ำมันล้วน เทคเปิดชัดเจนประกันความแรง เกียร์ออโต้เข้าปกติทุกเกียร์ ช่วงล่างดี เลี้ยวสุดไม่มีดัง หม้อน้ำมิเนียมใหญ่ พัดลมใหญ่สองตัวความร้อนหายห่วง กรองเปลือย สายไฟเครื่องเดินเก็บโล่งครับ โคมไฟหน้าตาเพชรหลอดไฟ แอล อี ดี บอดี้หน้าหลังเดิมๆไม่เคยชน ที่ปัดน้ำฝนหน้าและหลังใช้งานได้ปกติ เฮดเดอร์ สี่สองหนึ่ง ครับ ล้อแม็กฟอส อี เอ็ม อาร์ ยางดอกหนาๆสี่เส้น สีสันสวยงาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในคอนโซลสวยไม่มีแตกหักพวงมาลัยนาดี กล้องติดรถยนต์หน้าหลังแถมให้ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทุกบาน กระจกมองข้างไฟฟ้าปรับได้ แอร์เย็นเครื่องเสียงวิทยุมีฟัง ซี ดี ยู เอส บี เซ็นทรัลล็อกกุญแจรีโมท เอกสารครบภาษีปี หกหก มีประกันชั้นสามพลัสด้วยครับ รถพร้อมใช้งานเดินทางไกลได้สบาย น้ำไม่ดันควันไม่ไหล รถได้ที่ปากน้ำสมุทรปราการหรือติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว